สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 2 เมษายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าพระบิดาได้ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากตาย ด้วยชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ เพื่อมวลมนุษย์จะได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นจากตาย ร่วมรับชีวิตนิรันดร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ในพระธรรม1เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 ได้บอกว่า สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ด้วยพระเมตตายิ่งใหญ่ พระองค์ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังในการมีชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้า ผ่านทางการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ มนุษย์แค่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า มาเกิดเป็นมนุษย์ ตายบนกางเขน และถูกฝังไว้ในอุโมงค์ วันที่3พระเจ้าพระบิดาได้ทรงชุบพระเยซูคริสต์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อฉันเท่านั้น ท่านก็จะได้รับการชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายเหมือนพระเยซูเช่นเดียวกัน พระเยซูคริสต์ทรงเป็นอยู่อย่างไร ท่านก็เป็นอยู่อย่างนั้นเหมือนกันกับพระองค์ พระเจ้าทรงประทานชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ให้กับพระเยซู ขณะที่ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากตาย บังเกิดใหม่ ท่านก็ได้รับชีวิตนิรันดร์ของพระเจ้านี้ด้วยเช่นเดียวกัน ท่านก็ได้เป็นบุตรของพระเจ้าเหมือนกับพระเยซูคริสต์เช่นกัน ท่านก็ได้เป็นผู้ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนกับพระเยซูคริสต์ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ มหาศาล ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถคิดหรือเข้าใจหรือหยั่งถึงความจริงนี้ได้เลย เพียงแค่เชื่อในข่าวดีนี้เท่านั้นจริงๆ พระเจ้าอวยพรครับ